นางเอกดังพาคุณพ่อแต่งซานต้าหล่อน่ารัก ดี เอ็น เอ ดีทั้งบ้านจริงๆ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์เราจะเห็นผลงานของเธอตั้งแต่เด็กๆและจะเห็นคุณพ่อของเธอในละครหลายๆเรื่องท่ามกลางหลายคนชื่นชมความหน้าตาดีทั้งบ้านซึ่งเราจะได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นความสวยความหล่อของตระกูลนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวปันปันล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสาวปันปันโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยเซตภาพเทศกาลคริสต์มาสกับคุณพ่อที่คุณพ่อแต่งเป็นซานต้าบอกเลยค่ะว่าหลายคนต่างเห็นแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ชมความน่ารักนี้รัวๆเลยทีเดียว